เละหมดครับ ผลงานครับเละหมดครับ ได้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  ได้ได้ได้ เนี่ยแหละแซ่บสุกแล้ว นะ
พอแล้ว
นี่แหละ ระเบิด หมดเลยครับ แต่สุกแล้วสินเนี่ย เอาแงะออกแงะออกเอาอันที่อันนั้น หาอะไรมาใส่
แน่นอนเลย
ป่า แกค้าแกดีป่าแกดีดีแล้วลูกน้องนายกับตรงที่หวาน แต่ทำอยู่ตุ้มแล้ว เอาเขาบ้าน เป็นเคย
ว้า
เอาไก่โอมันเราดิ
เอาทักซินมาชิมดูสิ
น่าเลยมาชิม
เค็มไหม
ครับ
พอดีแล้วพอดีแล้ว
พอดีแล้วใช่ไหม ระดับ เซียนทักษิณชิมแล้วว่าพอดีก็โอเคครับ แสดงว่า ฝีมือไม่ตก สวัสดี FC บองดำ อินดี้นะครับวันนี้
ยังไงต่อ
เมนูเด็ดนะครับ ไข่ เผาฟางนะครับแล้วก็วางไข่ไปวางไข่ไปเลยครับ วางดีๆวางดีๆ นะฮะ โดยชายศิลป์นะครับวันนี้วันเสาร์ ก็เลยได้รวมตัวกันนะครับทีมงานบองดำ อินดี้ นะฮะ
ได้ดิ
ทีนี้เราก็ เผาเลยจุดเลยจุดไฟ แล้วจุดฝั่งเดียวพอแล้ว ระวังมันระเบิดใส่หน้านะ ไข่ไก่เผาฟางนะครับ ที่จะเผา กินกับส้มตำนะครับส้มตำตำเสร็จแล้วเมื่อกี้ พอดี วันนั้นไปเที่ยวไหนนะไปเที่ยวอะไรนะ
ห้วยเสนง
ห้วยเสนง
ครับ
<laughs> ไปเจอสาวไหมเจอสาวคนเก่าไหม
เจอ
เขาไม่ได้ทักเหรอ
ไม่กล้าทัก
<laughs> ทำไมอ่ะ
ไม่กล้าทักเขา
<laughs> เดี๋ยวมีการหลอยไปเที่ยวห้วยเสนงนะครับตอนที่ผมไปทำงาน แต่ว่ายังมีโปรแกรมอยู่โปรแกรมหนึ่งนะที่ยังไม่ได้พาพวกเขาไปคือไอ้ อะไรนะ ทุ่งกลาทะเลสาบทุ่งกลายังไม่ได้พาน้องๆไปฮะเดี๋ยวรอจังหวะ เดี๋ยว รออีกนิดหนึ่งก่อน สินใส่ไปอีกไป เห็นไหมระเบิดแล้วนะ
กี่โฟง
15 ฟอง อันนี้เผา15 ฟองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ามันจะเป็นยังไง <laughs> เละหมดครับ ผลงานครับเละหมดครับ ได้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  ได้ได้ได้เนี่ยเละแซ่บสุกแล้ว นะ นี่แหละ ระเบิด หมดเลยครับ แต่สุกแล้วสินเนี่ย เอาแงะออกแงะออกเอาอันที่อันนั้น
นี่ซอสชวนชิมครับ โคตรอร่อยเลยครับ
นานๆจะได้รวมพลกันทีนะครับท่านผู้ชม นี่คืออะไรเค็ม <laughs>
ยอดเลยซอสอะไร
ซอสชวนชิม <laughs> นี่ตัวกินกลับมาแล้วครับ
ดูคอนไหม
ว้า แซ่บหลาย
โอ้
โอ้ย เลย มาเด้อครับพี่น้องมาแซ่บน้ำกันนะครับมื้อนี้
กูก็ได้
เนี่ย
เอาไปมา
มาถ่ายยกเลย
ครับกินกับใบไอ้ยอดมะยมนะครับ ถูกกันดีครับ แซ่บ
ชมมาได้ดอก
เดี๋ยวครับดูทักษิณกินให้ดูนะครับ
ทำไงครับทำไง
หนีพากันหนีไปเที่ยวห้วยเสนียงครับ คิดถึงสาวคนนั้น
กินมันไม่รั่วเลยกินมันบีดเลย
มันมาเซล
ไม่กล้าไม่เรียกเขามาเปล่า ครับ
โอ้ยอมแพ้แล้วครับ
ไม่เหลือครับ การันตีเลย ทักษิณมาเนี่ยไม่เหลือแน่นอน โอ้ยบอง แซ่บเหรอ มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อยัน นะ มีแต่ตอนนะ ใช้มือดีกว่าสิน ใช้ช้อนเชยมากเลย ก็โดยฮั่เลย ฮั่เลย
เยอะ
ตกกันใหญ่เอากันใหญ่แล้ว ป่าตอนใหญ่ติด
ปีนี่กุ้มไหม
โมโม โม นี่ฮะเผ็ดเพราะตัวนี้นะครับนี่ขิงเนี่ย
โอ้ของแซ่บ
ตำแบบ บ้านๆนะครับ ใส่ขิง แซ่บแซ่บแซ่บ เอาสินบุก
ชอบร้านนู้นเหรอนู่นมวย ตะเกียวแก่นี่ยังไม่ตัดติ ด้วย
พี่หยาใจมาเลย
บ๊อบ
ยัน
อยู่ตอนนี้
แซ่บไปดีพี่น้อง กินหลายคนครับมันแซ่บอยู่ครับกินหลายคนเนี่ย ถ้ากินคนเดียวก็ไม่แซ่บหรอก เฮ้ยให้สุกแล้วมั้งไปเอาไว้
ใช่ไหมละโบ
เราดูเจียงยิงกันทราเด้อ
เนี่ยฮะ เหลืออีกนิดนึงครับจะหมดแล้วครับ สุดยอดครับ
โอ้
เกิดด้วยตัว
จะมือตะกระดอกพวก
โอ้ย
ไข่เผานะครับ
ไข่กรุงครับ นี่ไข่กรุง
เป็นไงตากล้อง
ร้อนท้องโอ้ เดินทีหนึ่งนี่มีเตะคิงมาเลยครับ โอ้ มันรั่ว
ยังไหวครับ ไงสิน ไหวเปล่า
ไหว ไม่ไหวก็สิ
ดูกระโบนเมื่อสิ <laughs>
เฮ้ยคุย
เดี๋ยวลุยต่อครับ
รอกสอง
หายเผ็ดแล้วครับนี่มันเผ็ดเพราะตัวนี้นะครับนี่ตัวขิงนะครับ ขิงเนี่ยตัวดีเลยเนี่ยทำให้เผ็ด
ตัวสิมุจูเจ๋ง
<laughs> ไข่ลนครับ อดครับ
นี่นี่
อดครับ บ่อย่างนั้นลงปวงเสลียดละ
เฮ้ยเอาน้ำมาล้างนี่
ต้องล้างเรากินทั้งกรีบงั้นแหละ
กระดาษโอ้
ดูมันกินนะท่านผู้ชมดูมันกิน
ดูมันแดงครับดูมันแดง ทำดูมันแดงครับ
ดูมันแดกนะ
ดึงทางเว้นครับ
แบบ
สิบหกเธอทาง16นะ เลี้ยว เลี้ยวมือว้าวแสบครับนัวแสบนัว เอาถึงเฮ้ยเจ๊ ตึมเกิด แสบนัวเลยครับ
ทั้งวงอร่อยมันคนเดียวนะ <laughs> มันเด็กอร่อยอยู่คนเดียว
ผมเลย
โห
ฮะ
ฮะ
ขิง ปิ้งเลยมัน
ล่า
อย่าโจเลยเนี่ยรุนจ่าเฮ้ยเนี่ยเพราะเงี้ยมันถึงเผ็ด
มันเป็นก้อนเลย อันน่ะครับ
เอาไข่มาอันหนึ่งนี่
มันยังงอดีใจ
เฮ้ยต้องซิงเจ้เปล็กปลา
โนเตอร์เวสเร่
ตึง ตึงตึง เบิร์ดปวงปักเดา
โคตรมัน
4 5
3
ต้องลวงอ่ะนุ ดักเลยเดือด
ต่ออันคุมได้อด
น่าเก็บเกิดถนอมโนชีกมาใส่
เอาไว้
ฮะ
ยอมเลย
โอ้ยโยมไป
โอ้ยโอ้ย ใจ
ไม่เป็นไร จบแล้วครับ
ใจเนี่ยอะไรอยู่
จบไปแล้วอีกหนึ่งครับ
พุงเต็มมั้ย
อันนี้พัดเมื่อน้อง
เอาปิดคลิปหน่อยเดียวพอแล้ว
นายปิดคลิปกูเอง ปิดไปไอ้เบิ้ลปิดคลิปดิ
จำเรียกพัดเมื่อน้องจับมัน เอง
เอา
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้
บงกัน
บองดำอินดี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ